วันนี้มาแบบมุมสูงค่ะ ขึ้นหลังคา อันนี้ไม่ใช่มุมเพื่อนบ้านนะคะ เป็นมุมบนหลังคาบ้านค่ะ เห็นวิวไหมคะ ไร่องุ่น วันนี้มีแดด หนาว นี่คือช่างซ่อมหลังคา เป็นการขึ้นครั้งแรก <laughs> กลัว ถือส้มขึ้นมายังปอกไม่หมดเลยมีความรู้สึกว่า พักก่อนไหม <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่า อันนี้คือมุมสูง ก็สวยไปอีกแบบนะ แดดมันส่องตา แดดมันส่องตา เดี๋ยวดาจะถ่ายกล้องหลังนะ จะได้เห็นวิวสวยๆ